แจกสูตรเมนูกับแกล้มยั่วๆสามชั้นทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ด จิ้มกับสามชั้นมันเข้ากันมาก กินเป็นกับแกล้มนะเธอเอ้ยอยู่ยาวทั้งคืนแน่นอนค่ะ สูตรหมักเจ๊ทำง่ายๆเลย ทอดแล้วสามชั้นนี่กรอบกำลังดีไม่อมน้ำมัน ขั้นตอนแรกเตรียมหั่นหมูสามชั้นกันก่อน เลือกหมูสามชั้นที่เส้นขนาดเท่าๆกันนะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นความกว้างประมาณหนึ่งข้อนิ้วค่ะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมไปหมักกันเลย ขั้นตอนการหมักใส่น้ำตาลลงไป ผงปรุง น้ำปลา นมสด แป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกไปจนแป้งละลายดีเลยนะ จากนั้นพักไว้ทัก สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างรอมาทำน้ำจิ้มแซ่บๆกัน ใส่กระเทียมลงในครก พริกขี้หนู รากผักชี เกลือ โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเตรียมไปทอดหมูสามชั้นกันเลย เทน้ำมันลงในกระทะ น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะคะ หย่อนสามชั้นลงไปเลยค่ะ คนไปมาเพื่อให้โดนน้ำมันอย่างทั่วถึงกัน ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนสามชั้นมีสีน้ำตาลดีเลย กลิ่นหอมมากทุกคน เจ๊จะทอดไปจะได้สีคล้ายๆกล้วยแขกนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันกันได้เลยเถอะ แล้วก็พร้อมไปจัดเสิร์ฟกับเมนู สามชั้นทอดน้ำจิ้มซีฟู้ด สามชั้นชิ้นนุ่มหอมฉ่ำ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเผ็ดเปรี้ยวตัดกันดี แบบนี้ต้องลองทำกันนะทุกคน กดแชร์ไว้ได้เลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ